สวัสดีครับสุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้านสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูนเพชรทุเรียนออนไลน์นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องของการรักษาแผลเน่านะครับติดตามผลว่า เรารักษาแล้ว มันมีผลอย่างไรนะครับ ในเรื่องของแผลการสมานแล้วก็การเจริญเติบโต นะครับมาสังเกตได้เลยนะครับว่าถ้าเราเก็บแผลบ่อยๆนะครับก็มันก็จะสมานนะครับ สมานนี้ครับเนี่ยตามที่ท่านเห็นเลย ตรงไหนที่มันช้ำเราก็เก็บ สักสามวันสี่วันก็มาเก็บนะครับ ทำให้เป็นแผลสด แล้วก็ทายานะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเริ่มเริ่มที่จะสมานกันแล้วนะครับ เมื่อก่อนเน่ามากเลยนะครับ มองทีไรก็จะช้ำช้ำทุกที นะครับไม่ต้องกลัวมันตายนะครับแต่อันนี้ก็มีดอกนะครับเนี่ยข้างบนก็มีดอกปล่อยมีดอกด้วย ครับก็ ดูแลกันไปนะครับ <laughs> เขาดูแลเราเราดูแลเขานะครับนี่ฮะ ก็มีทั้งเอาแก๊สลนนะครับเอาแก๊สกระป๋องนี่แหละครับลน ลนตรงไหนที่มันช้ำๆแล้วก็ขูดเนื้อนะครับ รักษาทุก ทุกวิธีการนะครับทุกวิธีทางนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะรอดนานแค่ไหนก็เราก็ ทำตามหน้าที่ ที่ควรทำนะครับเพราะว่าเขาดูอยู่กับเรามาก็นานเหมือนกันเนาะ ไอ้หญ้าอย่างนี้ก็ควรจะเหวี่ยงออกนะครับเครื่องตัดหญ้าผมมันพัง มันสตาร์ทไม่ติดน่าจะได้เอาไปให้ช่างเขาดูให้ ไม่มีเวลาทำเองก็ต้องให้ ให้ช่างทำนะครับ ไม่มีเวลาถอด นี่ครับตรงนี้ก็สมานดีขึ้นแล้วนะครับ ตอนแรกภรรยาบอกให้ตัดทิ้ง ผม ไม่ตัดนะขอขอรักษาก่อน นะครับขอรักษาก็เลย ก็เลยดีขึ้นนะครับดีขึ้นผมก็ดีใจอยู่เหมือนกันเนาะว่า คือถ้าเราเก็บบ่อยๆครับนี่ครับ ตอนแรกก็ทำเหนื่อยมากนะครับ ครับอันนี้ต้นนี้เป็นวันเลยนะครับ ทำเป็นวันเลยนะ ขูด ตรงไหนที่ช้ำๆก็ขูดออกนะครับนะครับมันเริ่ม เริ่มที่จะสมานเข้ามาแล้วนะครับต้นนี้ นะครับต้นนี้ที่ที่เป็นก็คือ หนักเท่ากับต้นนั้นเลยนะครับ เอามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับวันนี้จะเป็นงานเป็นการรักษาแผลนะครับแผลเน่า อันนี้ชะนีนะครับที่ปลาเสียบ ที่มาแปะไว้ไม่แน่ใจว่ามันจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าก็ มีมีแหนงแตกมาแล้วนะครับ ตรงนั้นว่าจะเอาไปแปะข้างบน ก็ยังไม่ได้แปะเลยนะครับ ก็ชะนีมันเป็นกระดันนะครับก็เลยเอาหมอนมาต่อ เอาหมอนมาต่อแล้วก็แตกแขนงแล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้มันเริ่มแตกแขนงแล้ว เดี๋ยวจะทำใหม่อยู่นะเนี่ยแตกแขนงฝั่งนี้ อันนี้แขนงก็แตก ก็ถ้าตัวนี้ไม่ติด ถ้าตัวนี้ไม่ติดก็ ก็ทำใหม่ <laughs> แค่นั้น <laughs> เอาอยัางไงล่ะ เออนี่อ่ะนี่ก็แตกแขนงแล้วนะครับ ต้นนี้สามสิบ ก็ยี่แปดยี่แปดปีสามสิบปีแหละว่าตีไป นะครับเพราะว่าผมมาผมก็แกะหนอนแกะอะไรได้เรียนรู้กับต้นนี้แหละครับ ก็หนอนเจาะเต็มเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ย ผมก็มาเดินแกะหนอนแกะนะ แต่ฝั่งนู้นด้วยนะครับ แกะหนอน นะครับต้นนี้ก็เน่าเหมือนกัน ต้นนี้สิบกว่าปีนะครับสิบสองปี ต้นนี้ใบจะออกสีเขียวนะครับ อันนี้ก็คือ ต้นเน่า อันนี้ไม่ดีนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นคอดินเน่า อย่างเงี้ยต้องเอาออกเวลาเรารดน้ำบ่อยๆแล้วมันจะจะฉ่ำอยู่ตรงนี้มันจะเป็นคอดินเน่าแล้วมันจะเป็นโรค ต้องทำให้เตียนเตียนเอาไว้ นี่นะครับก็รักษาแผลนะครับมาดูอันนี้ ตัวยาก็เป็นอ่าซูเปอร์เคลียร์นะครับ แล้วก็อะโทนิกนะครับ ผสมกันไป นะครับ ก็ลองใช้ดูแล้วก็ดีอยู่นะ อ่ะอันนี้ก็แตกมาใหม่นะครับแนบเหมือนกัน แนบก็ต้องขยันมารดน้ำไม่งั้นเหี่ยว ไม่แน่ใจว่ามันจะสมานหรือเปล่าไม่รู้ ก็ได้แหนงใหม่ครับโตกว่าเดิมโตกว่าต้นนั้นอีก ก็เดี๋ยวเอาแหนงนี่แหละ แหนงนี่แหละครับแปะแปะเลยนะครับก็จะได้ต้นหมอนทองใหม่ ฝั่งนู้นมีไหมไฟนู้นยอดตายแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่าฝั่งนี้ เหี่ยว ทำสามต้นนะครับถ้าปลูกตรงนี้มันก็โตแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ย อันนี้เราอาศัยว่าแนบลองดูทดลองดู ต้นมันเก่าต้นมันใหญ่ก็เลยลองทดลองแนบดู เดี๋ยวจะมาทดลองแนบใหม่ กับแหนงอีกทีหนึ่งแล้วก็ปลูกตรงนี้เพิ่มอีก ปลูกเพิ่มอีกสักต้นหนึ่งนะเอาดินมาถมแล้วก็ปลูก ดีกว่านะ ไหนๆก็ทำสายทุเรียนแล้วก็ ต้องดูแลกันไปนะครับเวอร์ชันเรารุ่นเราก็ทำไปนะครับ รุ่นรุ่นหลังเขาจะไม่ทำก็เรื่องของเขานะครับแต่ผมไม่มีลูกไม่มีหลานแต่ว่า ก็ ใจรักเนาะก็เลยต้องทำนะครับเอา ไหนล่ะต้นอีกเดี๋ยวไปดูต้นนั้นเดี๋ยวพาไปดูต้นนั้น พาไปดูต้นที่ผมรักษาณปัจจุบัน ต้นนี้ก็บานแล้วเริ่มปิดวาล์วน้ำได้แล้ว ปิดไว้น้ำไว้เลยนะครับประมาณห้าวัน ใจแข็งไหมล่ะ ถ้ามียาอย่างเงี้ยก็ ก็คลายนะครับเพราะเปอร์เซ็นต์การติดจะดีขึ้นนะครับดีมาก เอามาดูต้นนี้ หญ้าเต็มเลยยังไม่ได้เวียงเลย ก็ให้รักษาความชุ่มชื้นหน่อย นะครับมาดูต้นใหญ่เนี่ย อันนี้ผม ผมชะล่าใจเองว่าคงไม่เป็นโรค พอมาดูเอา เต็มเลย นะครับก็ขูด ขูดล่าสุดนะครับเนี่ย มันมีฉ่ำน้ำตรงนี้หน่อยนึง เนี่ยฮะ ผมมามาขูดเพิ่มเติมนะครับเนี่ย เดี๋ยวได้จะได้เข้ามาขูดอีก นะครับแล้วผมก็ใส่ ใส่สปริงเกอร์ใหม่นะครับตัวนี้ เพราะว่า ดูแล้วอ่ะสปริงเกอร์ตัวเก่าอ่ะ เอส พี วัน มันให้น้ำน้อยทีนี้ต้นมันใหญ่ด้วย มันก็เลยน้ำไม่เพียงพอกับเขาเพราะเขาโครงสร้างใหญ่ จะไปให้น้ำเหมือนเพื่อนไม่ได้ก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ ให้ใหญ่ขึ้น ตัวนี้เลยนะครับน้ำเยอะเหมือนกันนะอันนี้ น้ำเยอะนะครับกินน้ำเยอะหน่อยต้น ต้นใหญ่จะกินน้ำเยอะกว่าเพื่อนนะครับก็ ก็มีลูกก็ตัดลูกไปแล้ว ต้นเพลี้ยกินยอดจะเกลี้ยงเลย ทีเดียวไม่ถึงนะครับต้นนี้ก็ประมาณแปดเมตรเนี่ย ผมติดผมผมผมตัดสักตอนแรกเขาหกเมตรเนาะ ทีนี้เฮ้ยกิ่งไม่ค่อยมีก็เสียดายกิ่งก็ขยับเข้าไปอีก ขยับไปขยับมาก็เฮ้า สูงชะลูดเลยเนอะ นะฮะลำต้นใหญ่มาก สิบสองปีนะครับตัวนี้ โซนนี้ นะครับนี่ฮะ ผมเคยทำอันนี้ยังชำอยู่นะตรงนี้ นี่ตรงนี้ยังชำอยู่นี่ ได้มาเก็บอีก หมดพอดีเลยเนื้อตาย <laughs> ลองดู แต่ก็มีน้องๆตัวใหม่ที่ ที่พร้อมที่จะเลี้ยงขึ้นไปใหม่นะครับก็สเปรย์ไว้ เอามาดูต้นนี้ที่ผมรักษานะครับ ผมก็ทำใน ในทำนองเดียวกันนะครับขูด จากอาทิตย์หนึ่งก็มาขูดนะครับหรืออาจเป็นเดือนหนึ่งก็มาขูดออกนะครับ เนี่ยฮะก็มาขูด ตรงไหนเห็นว่ามันเป็นน้ำฉ่ำๆก็ขูดทา ทำแผลให้สดนะครับแล้วก็ขูดให้เข้าแกนเลย นะครับ อย่าไปบ่มไว้นะครับไม่รู้สิผม ผมทำอย่างนี้ผมก็เห็นว่ามันสมานก็ ก็เอาหลักการนี้มาใช้ตลอด ก็ใช้เวลาหน่อย เสียเวลาหน่อยเอาเสียเวลาไม่หน่อยนะครับเป็นวันเลย <laughs> เสียเวลาเป็นวันเหมือนกันนะ อ่าถ้าจะรักษาให้มันรอดปลอดภัย ให้รอดนะครับตอนนี้ฮะแบบนี้ครึ่งวันนะครับต่อแผล ถ้าแผลเล็กแผลน้อยถ้าเห็นตรวจเช็ค ตรวจเช็คนะครับว่ามันขึ้นมาไหมถ้ามันเป็น น้อยๆนิดเดียวอย่างเงี้ยแบบเราถ้าเห็นวงเล็กๆเงี้ยแล้วก็ขูดนะ แล้วมันก็จะ ไม่ลามอย่างนี้เหมือนผม สำรวจนะครับ มันสำรวจนะครับแผลโรค โรคเอ่อ เน่าเนี่ยมันจะเป็นของคู่กันกับทุเรียนนะครับ ถ้าเราไม่ กำจัดหรือดูแลนะครับมันก็จะ ตายตุยเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรก็ปลูกใหม่ <laughs> แต่ว่า มันไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้นนะ ก็ต้องดูแลเขานานๆนะครับให้เขาอยู่กับเรานานๆนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนหัวแล้วนะเป็นหัวเป็นหัวใหญ่เลยหัวรูใหญ่เลย นะครับเดี๋ยวเราได้ได้เอาเครื่องเหวี่ยงมาเหวี่ยง เนี่ยเอาเป็นสามหัวเลยครับ ตอนแรกว่าจะเดินสามหัวตรงนั้นแหละเดี๋ยวจะมาเดินเพราะว่าน้ำไม่พอ น่าจะน้ำไม่พอแหละนะเดินมานี่อีก ตอนแรกว่าจะเดินแล้วแต่ว่า อันนี้ยังสามหัวเลยครับตัวนี้ อันนี้เป็นดอกรุ่นใหม่ กำลังเป็น เป็นดอก เป็นดอกด้วยแล้วก็เป็น เท่ากับ ไข่นกกระทาด้วย แล้วก็ดอกบานเมื่อคืนด้วยก็มาปัดช่วยหน่อยเหมือนกัน ต้นนี้ก็เพิ่มวงน้ำเพิ่มหัวน้ำแล้วนะให้ใหญ่ นี่ครับผมรักษา ก็หายหายนะครับหายเหมือนกัน เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวจะมาขูดอีกนะวันไหนที่มาขูด อ้าวก็ยังมีแผลอยู่นั่นเนี่ย อ่ะดูต้นล่าสุดที่ ที่ทำไปอันนั้นล่าสุดแล้วนะ ไปดูต้นนี้ที่ที่กำลังรักษาอยู่ ที่ขูดขูดอยู่นะปัจจุบันเนี่ยที่ว่างก็มาขูดสักเดือนนึงก็มาขูด นี่ฮะไอ ไอที่เป็นจุดๆอย่างนี้ผมเอาแก๊ส จี้เลย เอาแก๊สกระป๋องที่ ร้านค้อนเนี่ย จี้เลยจุดจุดจุดเป็นกระป๋อง มันจะมีแก๊สที่มันเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยฮะที่เป็นไฟแช็กเล็กๆอะ แล้วแล้วไอ้เพลี้ยแป้งเพลี้ยปุยฝ้ายที่มันอยู่ตามอย่างเงี้ยผมก็เอาไฟแช็กนั่นแหละ ลนมันเลยครับลนมาเล็กๆหน่อยถ้าเห็นก็ลนเลย นะครับช่วยได้นะครับ ช่วยให้ไม่ให้มันขยาย ถ้าเราเห็นก็ ปุยฝ้ายก็ลนไปเลยนะครับ หรือเพลี้ยแป้งก็ลนไปเลย โอ้โหโคตรโหดนะครับผม อันนี้นะครับ เริ่มที่จะสมานแล้วนะครับเห็นไหม ตอนแรกมันเป็นแผลใหญ่มากเนาะ ผมเอาเลื่อยถากเลยปูดปูด โอ้โห ผมถากเลยครับกองไว้ แล้วผมก็มาเก็บอีกทีนึงทานะครับเห็นไหม เริ่มสมานแล้วนะครับ เนี่ยเริ่มสมานแล้วนะครับเนี่ยไปดูคลิปเก่าๆผมก็จะ เห็นอยู่นะครับผมทำ แล้วก็ผมจะมีตัวอะไรก็ผมก็จะบอกนี่ อันนี้ต้องมาเก็บอีกนะเนี่ย ปล่อยไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้ามันช้ำๆแล้วมีวง เนี่ยอันนี้เริ่มเริ่มที่จะเป็นเนื้อแล้ว นี่ อันตรงนี้จะเป็นแกนข้างในนี่ เวลาฝนตกมันก็จะช้ำผมชอบจี้ยามาตรงนี้แหละเวลาผมฉีดยาผมก็จี้มาด้วย ต้องเช็คดูว่ามันมีน้ำมีอะไรไหมครับเนี่ย เริ่มที่จะสมานแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวมันตายนะครับ ก็ต้องป้องกันรักษานะครับ อันนี้คือพักฟื้น เหมือนผู้ป่วยเข้าห้องผ่าตัดนะครับก็ต้องมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ นะครับถ้าไม่มีเครื่องขูดก็หาเครื่องที่มันเซาะ เซาะร่องเซาะอะไรก็ได้มันก็จะกระแทกมันก็จะ ใช้วิธีการเบาแรงขึ้นหน่อยนะครับอันนี้เป็นวันเลยนะครับผมรักษาขูดเนื้อเนี่ยเป็นวันเลยแล้วก็เก็บเนื้อไปเผาทิ้ง นะครับก็พาไปดูต้นเน่าที่ขูดที่ทำ นะมาดูอีก อันนี้ต้นสามสิบปีนะครับผมตัด ตอนแรกมันมาตรงนี้เนาะ ผมก็เลยตัดแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไอ้นี่ไปใหม่ เพราะว่ามันยาวมันมาชนกันเนาะ นี่ฮะ ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับถ้ามัน เกะกะอย่างเงี้ยมันเหมือนมันยาวมาอย่างเงี้ยแบบเลื่อยยาวเงี้ย ก็ตัดเดี๋ยวไอ้ตรงที่มันเป็นดอกเนี่ยตรงเป็นยอดเป็นอะไรมันก็จะแตกขึ้นไปใหม่ก็กระเถิบเข้าไปข้างใน นะก็ค่อยเลี้ยงไปมันก็จะไม่ต้องไป ปลูกใหม่นะครับก็จะได้ต้นใหม่เลยเห็นไหมมีลูกมีอะไรแล้ว ก็โยงให้เรียบร้อย เนี่ยฮะเห็นไหมมันยาว <laughs> เห็นไหมกิ่งนี้มันยาวมากๆเลย นะปีนี้ตัดออกลูกออกก็จะได้กระเถิบมา สักประมาณนี้อ่ะเนี่ยฮะ สักสองเมตรสามเมตรอ่ะ นี่เห็นไหมครับเปี้ยแป้งนี่นี่เข้ามาแล้ว นี่ได้ลนไฟแน่ๆนี่เห็นไหมเยอะไหมเยอะไหม นี่เยอะเลยนะครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว พี่ดีมีฟอร์ดเลยนะครับ นี่นะ ถ้าไม่ดูไม่แลมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ย นะครับเนี่ย ช่วงนี้ก็ต้อง เฝ้าระวังหน่อยนะครับ ดูโรคด้วยดู การรักษาแผลไว้ด้วยนี่ อันนี้คือราดำนะครับจากน้ำตาลมัน จากน้ำหวานมันนะครับ นี่ราดำ เฮกซาโคนาโซลนะครับ อ่ะต้นนี้แหละครับ ที่เริ่มเริ่มดูแลตั้งแต่แรกเลยนะครับเนี่ย เนี่ยมันเริ่มสมานแล้วมันขึ้นเริ่มสร้างเนื้อมาแล้วนะครับ นี่ฮะ ผมทำวิธีเดียวกันหมดเลยนะครับทำวิธีเดียวแล้วพยายามบังน้ำไม่ให้มันเข้านะครับ เห็นไหมครับใช้วิธีการนี้นี่มัดอย่างนี้แล้วก็ น้ำมันก็มันก็ไม่ไม่โดนนะครับก็ ก็มันจะมาเจอตรงนี้ก็ มันก็จะบังลำต้นพอดีเห็นไหมครับ นี่มันก็จะบังลำต้นพอดีแล้วก็น้ำก็จะวิ่งนู่น เห็นไหมแผลแผลนะ ถ้าเป็นถ้าเปิดแผลรักษาเนี่ยก็จะให้โดนน้ำนะครับ นี่ต้นนี้เหมือนกัน อันนี้ก็ขูดเหมือนกันนะครับ เริ่มรักษาเริ่มหายนะครับเริ่มหายทำตามวิถีผมก็ เริ่มหายนะครับนี่ฮะ นี่ฮะนี่ต้นนี้ต้นข้างถนน ถ้าใครจะมาดูก็มาดูได้เลยนะครับมาถาม ถ้าอยู่ข้างเคียงนี้ก็ผม บอกได้นะครับตามที่กระบวนการผมทำถ้าผมไม่รู้ผมก็จะบอกว่าไม่เคยทำ แค่นั้นนะครับง่ายๆ <laughs> ก็ลองดูนะทดลองดูแค่นั้น ตามที่ท่าน อยากทำอยากทำแล้วก็บันทึกเอาเนาะ อ่ามาแชร์ประสบการณ์ที่ผ่านมาให้ดู อ่ามาดูต้นสามสิบปีต้นที่ไม่ตาย แล้วก็รักษาอยู่นะครับตอนนี้ ไม่ใช่รักษารักษามาเรื่อยๆนะครับดูแลกันมาถ้าน้ำไม่ท่วมนะครับตอนนี้ ตรงนี้น้ำท่วมนะครับนี่ฮะ เริ่มที่จะขยับแล้วนะครับเดี๋ยวได้ได้มาขูดเพิ่มเติม สามสิบปีนะครับตอนนี้ ตอนแรก <laughs> สมัยผมมาทำใหม่ๆมันเป็นแผลตรงนี้ เป็นแผลตรงนี้ผมก็เอาดินตรงนี้โปะเข้าไป โดยความไม่รู้ <laughs> ดีไม่ตาย <laughs> โดยอายุมันมากแล้วด้วย <laughs> ผมไม่รู้ผมก็เห็นมันแผลเน่าๆผมก็โกยดินเนี่ยไปโปะเข้าไป รอดเสยอ่าลองดู ตรงนี้ก็มีลูกแล้วครับ ถ้ามันไม่มีลูกที่กิ่งก็เอาเลยตรงต้นนี่แหละนี่เอาอย่างนี้ เนี่ยเอามันออกที่ที่ลำต้นนี่แหละเอานี่เห็นไหม นี่เป็นพวงเลยเอาเออ ไม่มีลูกไม่มีกิ่งก็เอาตรงนี้เลยเอามา <laughs> ติดตามด้วยนะครับ อ้าวขอตัวลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สุชาตินะครับ วันนี้สำหรับการติดตามเรื่องการรักษาแผลเน่า เดี๋ยวจะมาขูดให้ดูนะครับแล้วก็ ใช้ยาตัวไหนถ้าท่านใดที่เข้ามาดูแล้ว ไม่เห็นวิธีการก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ วันนี้ จบภารกิจให้น้ำแล้ว แล้วก็ถ่ายวิดีโอเรื่องของการรักษาแผลเน่าด้วยวันนี้ อ่าดูไป นี่ฮะก็ไอตัวไหนที่มันสู้ไม่ได้ก็จะร่วงมาอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยเนี่ยครับ ช่วงนี้ผมก็จะใส่ ใส่สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ดนะครับอ้าวย้อนกลับไปการบำรุงลูกด้วยแล้วก็ ที่ลูกก็ฉีด แคลเซียมโบรอน แล้วก็ปุ๋ยเสมอ ปุ๋ยน้ำ เจ็ดเจ็ดเจ็ดบวกอะมิโนนะครับบวกเฮกซาโคโนโซล นะครับแล้วก็จะมียา เพียแป้งมาด้วยนะครับนี่เพียแป้ง เพียแป้งฉีดแล้วนะครับเพียแป้งต้องมาแล้วนะครับ พบกันคลิปหน้า คลิปนี้ ขอตัว กับภาพสวยๆ บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม